Denim Essence สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับแบรนด์ที่สร้างกางเกงยีนพรีเมียมมาแล้วมากมายหลายรุ่น นั่นก็คือ Piger Works Piger Works จำหน่ายกางเกงตัวแรกในวันที่ 4 เมษายน 2010 และถือเป็นวันครบรอบของแบรนด์ด้วยเช่นกันครับ Piger Works มาจาก Pig และ Tiger ซึ่งเป็นปีเกิดของผู้ก่อตั้ง 2 คน นั่นก็คือพี่โอและพี่ชัด และ Work มาจากคำว่างาน รวมกันเป็นงานของหมูเสือนั่นเองครับ จากคำพูดคุยกันในวันธรรมดาด้วยประโยคที่ว่าทำไมเราไม่ทำสิ่งที่ดีที่สุดทำมาเป็นของเรา จึงเป็นที่มาของการเริ่มต้นแบรนด์กางเกงสุดพรีเมียมที่อยู่คู่คนไทยมากว่า 14 ปี เมื่อเข้ามาถึงหน้าประตูนะครับ เปิดเข้ามาเราก็จะพบกับโรงงานผลิตที่มีจักรมากมายวางเรียงกัน ซึ่งจักรแต่ละตัวก็มีหน้าที่เฉพาะในการทำงานแค่งานเดียว ไม่ว่าจะเป็นจักรของแบรนด์ Union Special Singer ที่มีอายุมากกว่า 50 ปี หรือบางตัวก็เป็นรุ่นคุณปู่ก็ยังได้เลยครับ ด้วยคอนเซปต์ของ Piger Works ตั้งใจทำกางเกงยีนออกมาในสไตล์ Modern Vintage ดังนั้นเพื่อให้ได้กลิ่นอายความเป็นวินเทจ เครื่องมือที่ผลิตก็ต้องวินเทจด้วยเช่นกัน รวมถึงผ้าที่ Piger Works ใช้ทอด้วยเครื่องทอโบราณหน้าแคบก่อนยุค 1971 ส่งผลให้กางเกง Piger Works มีความเป็น Modern Vintage อย่างแท้จริง ที่สำคัญอีกอย่างก็คือวัสดุ Material ที่ใช้จะเป็นกระดุมเงินเม็ดบน ใช้เป็นเนื้อเงิน Silver 925 กลึงและขัดแต่งด้วยมือทุกขั้นตอน สุดท้ายเอกลักษณ์ความเป็น Piger Works ที่ใครๆก็รู้ได้ก็คือกระเป๋าข้างหลังทั้งสองข้างที่จะมีคำว่า PW ย่อมาจาก Piger Works และพวที่เป็นภาษาไทยของคำว่า Piger Works นั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับก็คืองานพรีเมียมแฮนด์เมดจากความตั้งใจที่จะส่งมอบคุณภาพและความใส่ใจในทุกขั้นตอนจาก Piger Works สำหรับ 3 ตัวแรกที่แขวนอยู่หน้าทางเข้าถือได้ว่าเป็นกางเกงยีนในประวัติศาสตร์ของ Piger Works เลยก็ว่าได้นั่นก็คือ 1950 กางเกงยีนตัวแรกตัวครบรอบ 5 ปี ไฮไลท์ก็คือกระดุมเม็ดบนจะเป็นกระดุมทองคำและโอภาสพงศ์โปรเจกต์1รุ่นแรกที่ใช้การทอมือครับ ก่อนจะขึ้นมาชั้น 2 นะครับ เราก็จะพบประวัติของทางแบรนด์และมัสคอตของ Piger Works ซึ่งก็คือเจ้าหมูเสือที่ยืนอย่างภาคภูมิใจและมีความตั้งใจในการต้อนรับลูกค้า เมื่อขึ้นมาแล้วเราก็จะพบสินค้ามากมายของทางแบรนด์ Piger Works เริ่มต้นก็จะมีกางเกงยีนที่แขวนอยู่ทุกรุ่น รวมถึงบางตัวก็จะมีตัวอย่างเฟดเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเกือบทุกรุ่นเช่นกันครับ ที่ไฮไลท์เลยสำหรับออนหนักๆก็จะมี 23 BA 23 MD นอกจากกางเกงยีนขายาวแล้วก็ยังสามารถเลือกตัดเป็นกางเกงขาสั้นได้อีกด้วยครับ รวมถึงกางเกงชิโนสำหรับใส่ในวันสบายๆที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ อีกฝั่งก็จะเป็นโซนเครื่องแต่งกายที่มีให้เลือกมากมาย เช่น เสื้อเชิ้ต เสื้อแจ็คเก็ต และเสื้อยืดที่ทาง Piger Works ได้ทำออกมาในโอกาสต่างๆครับ รวมถึงเสื้อเลยอนที่เพิ่งทำออกมาต้อนรับปีมังกร 2024 มีด้วยกัน 2 สีนั่นก็คือ Sunset Pink และ Sunlight Blue ครับ ถัดมาก็จะมีหมวกและ Piger Works Shoe 717 นั่นก็คือรองเท้าผ้าใบรวมถึงรองเท้าผ้าวาบาสซึ่งรองเท้า Piger Works ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ด้วยกระบวนการ Vulcanize อบด้วยอุณหภูมิ 120 องศาจากโรงงานมูนสตาร์ประเทศญี่ปุ่นทำให้รองเท้ามีความคงทนยืดหยุ่น แต่ก็ยังสวมใส่ได้สบาย แถมยังมีความวินเทจร่วมสมัยที่อเมริกาเคยผลิตอีกด้วยครับ และสิ่งที่ต้องควบคู่กับเครื่องแต่งกาย คงจะหนีไม่พ้นเครื่องหนังทาง Piger Works เองก็มีให้เลือกอีกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหนังที่มีให้เลือกด้วยกัน 3 สี ได้แก่สีธรรมชาติ สีน้ำตาล และสีดำ อีก accessory ก็คือ wallet กระเป๋าสตางค์หนังด้านนอกทำมาจาก shell cordovan หรือหนังสะโพกม้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ด้านในคือหนังวัวสีธรรมชาตินำเข้าจากอิตาลี นอกจากกระเป๋าสตางค์แล้วก็ยังมี card holder สำหรับใส่บัตรหรือธนบัตร ทั้งหมดนี้ใช้การเย็บและขัดแต่งด้วยมืออย่างประณีตทุกขั้นตอน นอกจากนั้นก็จะมีกระเป๋า tote bag ในผ้าวาบาสและผ้าแคนวาสครับ Piger Works จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม ตั้งอยู่ที่ 168 ถนนพิบูลสงคราม ซอย 22 แยก 16 ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี หรือสามารถ search location ก็เจอได้เช่นกันครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Piger Works แบรนด์ที่มีความตั้งใจที่จะส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุด แบรนด์ที่ไม่เคยหยุดพัฒนา เพื่อให้ในวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิม ส่งผลให้เรารับรู้ได้ถึงความจริงใจและคุณภาพที่ทาง Piger Works มอบให้อย่างใจจริง ทุกส่วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดเป็น Piger Works ในวันนี้ครับ